กับภาพบรรยากาศเนาะค่ะหลังเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเรียบร้อย เข้าสู่ฤดูหนาวค่ะแถวส่วนมากแถวโซนทางนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดข้าวปังกันค่ะข้าวปังกับถั่วเหลือง นี่ตามน้องวลินมาปลูกมะม่วงเงี้ยวกับบักบวบค่ะเห็นแต่รถซาเล้งคู่ใจเพิ่นอยู่ไกลๆเดี๋ยวตามน้องวลินไปเนาะค่ะเนาะค่ะ ช่วงหน้าแล้งช่วงเพิ่นปลูกพืชฤดูแล้งกัน เตรียมพื้นที่ปลูกข้าวนาปัง ค่ะไปเจอกันที่นาน้องวลินเนาะค่ะเนาะ กับรถซาเล้งคู่ใจ สั่นแน่นะ กับรถซาเล้งคู่ใจของน้องวลินค่ะ ลงไปถึงสวน ถึงสวนแล้วค่ะเตรียมพื้นที่ไว้ปลูกแล้ว
เคลียร์พื้นที่ไว้ปลูกไม้ละ
จ้าเคลียร์พื้นที่แล้วค่ะข้างบักบวบเก่าเก่าถิ่มแล้วเนาะ
จ้าจะเอารวมไว้ถ้าใส่อีกไหม
โอ้ เอามาหันบ่ทันได้ออกเป็นบ่หั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
บ่บางหันยังเพราะว่ามันมีหน่วยดกอยู่
อ๋อ อ๋ออ๋อปลูกตรงนี้
จ้าปลูกตรงนี้ปลูกบางงเงียวว่างนั่นเอาบวบไว้บางนี้คือเก่าหั่นน่ะ
โอ้ข้างพวกนี้ตัดลงเบิดเลยเนาะ
จ้าเอาลงเบิดเลยเด้
โอ้
ไม่อันนั้นก็ไปแก้มันไว้เราไปไม่ไว้แต่เฮ็ดหลักเฮ็ดคานมันนะ
เตี้ยเอออ่ะ
นะสมัยกินน้ำกินท่า
จ้ะ ค่ะ สิได้ดำเนินการปลูกคุณยายเสริมสวยพร้อมนะบ่เนี่ย เตรียมพื้นที่ไว้ปลูก เฮ็ดมื้อใดวาลินเฮ็ดมื้อวานนี่บ่ มื้อก่อนนี่บ่ฮึ
อิหยัง
พื้นที่
เฮ็ดประวานโอ้มาก้อนแหม
ก่อนเนาะ
มาขยาย ที่เจ้าประมาณน้ำนะ
เออ เตรียมพื้นที่ปลูก เอาหมักอันนี้คือ บ่พันธุ์นี่บ่
บอกป้องแป้งมาเอา
<laughs> เพิ่นว่าพันธุ์นี่มันพันธุ์อุ้มปุ้ม
<laughs> เปลี่ยนใจบ่เอาพันธุ์ไป
เพิ่นสิเอาพันธุ์ยาวๆอันนี้มันอุ้มปุ้มบ่
พันธุ์ของเขามันขายยากไปสูงยาวขาวด้วยดีกว่า
อ๋อซื้อเอาหรือเอาแนวมันอันไว้
เหนียวอันไว้รอบก้อนเด้ที่หน่วยยาวๆเขาน่ะ
อ๋อ อ๋อเอาแต่ว่าเอาในมันได้อยู่แม่นบ่
จ้า ในมันก็หลายอยู่ตัว
จ้ะ
บวบหน่วยยาว
มะเขือยาว เก็บมะเขือยาวให้น้องวาลิน
ว่าเหนียวนะเขาซื้อซองเอา20 บาทเขาเด้อ
อันนี้ยังหน่วยนี้ยังอ่อนอยู่นี่วะนี่หน่วยนี้อ่อนอยู่ ว่าแม่นหลายหน่วยอยู่บ่ทั้งฟังพุ่นก็ได้ลิน อันนี้ก็ยังทรงอ่อนอยู่ค่ะมันยังเขียวๆอยู่
ส้มตำนะ
จ้า
มาตะหง
มื้อเช้านี้แล้ว
เขาก็200-300บ่ หลุมปากเสียนค่ะ
นั่นน้องวาลินก็ขุดหลุมเพื่อที่จะปลูกผัก
ถมหลุมนี่กัน
ถมไว้ก่อนเต
ผมมันเป็นหลุมใหญ่ แต่ว่า
เก็บมะเขือขึ้น
แม่คือหักหลังลูก
ว่า
จูดไฟจุดลูก
<laughs> จุดไฟนั่นกันเต พันผักคุณยายค่ะเขียนซื้อมะละกอยาว <laughs> คุณยายเราก็เฮ็ดดีแต่อันนี้ อย่างน่ะฟักหอมโอ้คุณยายแม่แยกประเภทไปเลยค่ะอันนี้บักงเงียวยาวอันนี้น้องวลินถือหยัง
บวบยาวค่ะ
โอ้บวบยาวโอ้คุณยายเขียนไว้พร้อม เป็นพืชผักที่คุณยายเตรียมพันธุ์ไว้อันนี้
เฮ็ดแถวเดียวใช่ไหม แถวเดียวมันตากออกที่แล้วนะ
อันนี้งาไหมเนี่ยวาลินเนี่ย
แม่น
งาดำ
ใช่ไหม
งาบ้าน
แม่เฮ็ดแถวเดียวมันตากออกที่มันบอก
โอ้แนวพันธุ์คุณยายแม่มะละกอ
เฮ็ดมาสิ มันสิตากออกมาแบบนี้
อันนี้เม็ด
มังงูเงี้ยว
โอ้มะโงเงียวค่ะเม็ดพันธุ์มะโงเงียวของคุณยายอ่อนโอ้ยคุณยายอ่อน
1 2 3 4 คุม
ปลูก น้องวลินสิปลูกแล้วค่ะปลูกแล้วก็สิหดผัก หดน้ำมันไว้แล้วน้องวลินก็สิไป
แม่คุมมาจากไหน คุมมา3
กลุ่มละ3ใน น้องวลินปลูกดกบ่ล่ะ
ยังบ่ทันได้รู้เลยจ้ะ
คือปลูกติดกันเต้ส่วนมากยายปลูก
ส่วนมาก จ้ะส่วนมากมีแต่ยายปลูก
เอาคือบ่อ๋อยายมาปลูกสนามจังสิดก
โอ้ยยันวันได้ปลูกบังจะเจ้า
ถ้าน้องวลินพันธุ์บ่ดก
ล่ะ
คุณยายสิปลูก
อีหลาหีเขียว เคล็ดลับ
มีการเว้านำเอาว่า
หลายเขียวปลูกมื้อเดียววันเดียวเลี้ยงลูกท้อง ลูกดกลูกหนาไปทางใดด้วยข้าลูกดกลูกหนา
อ๋อนี่เพิ่นว่าให้ปลูกให้ลูกดกลูกนาไปทางใดบ่ได้
เลี้ยงลูก
ปลูกแล้วปลูกแล้วนั่นน่ะปลูกแล้ว
คุมนั่นปลูกแล้วยายคุมกันปลูกว่าหั่น
ยาย เขาปลูกแล้วกลุ่มนั่นปลูกแล้ว
จ้ะ โอ้ยไปกวดของหลาออก
น้องวลินบ่มีคำเว้าเลยตอนปลูกอะ
คิดบ่ออก
<laughs> น้องวารินบ่มีคำเว้าเลยคุณยายอ่อนมีเคล็ดลับการเว้านำ
แล้วปลูกแปลงไว้หลายเที่ยวปลูกมือเดียวขึ้นเดียวเป็นหน่วยเป็นหยังว่าไปแบบ
ให้มันดกๆ โอ
หลาน้เขียวปลูกมาเดียวคนเดียวเป็น
ให้มัน
หมากเป็นน้อยไปทางใดก็ได้เลี้ยงแต่ลูก
อ๋อ
ลูกดกลูกหนาเด้อ
นานปลูกแล้วก็สิรดน้ำไว้บัดนี้น้องวารินก็สิไปรดพริกก่อนค่ะรด
น้ำ
ไปหด
สวนก่อนนี่คุณยายปลูกรดสวนท่า
สวนป่าทั้งพูน เดี๋ยวจังเสียน้ำขึ้นมาเพราะว่าบัวอยู่ทั้งพูน
ไป
อ๋อจ้ะ
ได้แล้วนะ
ปลูกแค่ 4-5คุ้มค่ะแค่นี้มันก็
ไป อ่ะ
แอบ
เท้าแล้วเนาะยาย
จ้า
มันเท้าได้หลายแล้วค่ะบ่จำเป็นต้องปลูกหลายคุ้มหลายต้น
ค่ะเครือแตกเครือ
แม่นอยู่ค่ะ
หดสี่คุมห้าคุมห้าก็ใครอยู่ ที่ผ่านๆมาก็จังสั้น
อีกจักเดือนเห็นผลได้เก็บ ว่า
ถ้ามันขึ้นนี่ก็ประมาณเดือนกว่าๆ เพราะว่ากว่าสิขึ้นกว่าสิ
เดือนครึ่ง
45 มื้อ
ประมาณนั้น
45มื้อ
จ้า
เดือนครึ่งเดือนครึ่งเนาะ
จ้า
45มื้อจังสิได้เก็บเลยแม่นบ่เนี่ย
แม่น
เก็บเลย
เดี๋ยวไปหดสวนน้ำพุ่นจ้ะ
45มื้อค่ะออกผลเลย สาวอีสานก็สิได้
โอ้ดีนะบัว
มาติดตามค่ะติดตาม ผักที่น้องวาลินปลูกหมากบวบหมากเงี้ยวมันสิดกว่าน้องวาลินปลูกแค่คุ้มเดียวนึง <laughs> ทางนั้นคุณยายปลูก คุณสิตักน้ำมาหด หิวน้ำมาหด ต้นบักบวบที่ปลูกคุณยายเราก็เฮ็ดแยกประเภทดีๆเนาะ
จ้า
อันนี้พันธุ์ผักแล้วก็ซื้อมาปลูกค่ะผักชี น้องวาลินหด พี่ว่าอีกขุมนึงอ่ะแม่บอกยายไม่ได้ปลูกป่ะพี่ป่ะ
จ้าสี่ขุม
สี่ขุมที่ยายปลูกอ่ะ
ยายสี่หา
สี่ขุมติ
ทำอื่นบ่ได้มา
สี่ขุมแล้ววะสี่ขุมจ้ะสี่ขุม
สี่ จ้า
นี่เป็นพันธุ์ผักที่คุณยายซื้อ แมงลักใบผักอีตู นี่ผักชีค่ะนี่ผักชี
ว่าสิเฮ็ดอันนั้นแหม่
ว่าเฮ็ดหยัง
สูบอันบักเขียเอ้ยบักทอดบักเขียยาวชุบแป้งทอดนะ
ขึ้นช่าย โอ้แมนแมนแมนวะ นี่หัวหอมหอมแบง พันธุ์ผักยายอะสอนเนาะยายแยกประเภทไว้เลยฟักหอมฟัก ใส่ถุงไว้อย่างดีเลยคุณยายอะ <laughs> มะละกอหมกฮุ่งค่ะหมกฮุ่ง กิน ปลูกว่าหลายขุม ปลูกว่าหลายขุมเขาก็สิไปเฮ็ดข้างไว้เนาะให้มันเท้า
จ้า ดอกก็มาขุดหลุมตีข้างไว้ มัดล้าวมัดล้าวมัดล้าวแล้วก็เอาอันที่เป็นแหนงนะเอาเป็นพาดกลาง
เอาทั้งพุ่นปลูกไปแล้วหรือ
ยัง
หิวไว้ให้ยายตีหรือใด
จ้า
ยายเมื่อยบ่ล่ะขุดป่ะ
ยายก็มาปลูกกัน ที่ได้เอาบัวไปหดผักเด้อ ปลูกเข้าไป
เก็บยอดผักอีตู
เอาเลย
รอผลผลิตที่มันจะเกิดสาวอีสานก็สิได้มาเบิ่งเรื่อยๆแล้วค่ะตอนที่มันเกิดมันติดเฮ็ดข้าง45มื้อได้เก็บกินเก็บขายเนาะว่าอะไรวาลิน
จ้า
เก็บกินเก็บขายทั้งพุ่นเพิ่นก็สิไปปลูก ทั้งพุ่นก็หมากหัวเงี้ยวติทั้งนั้นน่ะทั้งนี้หมากบวบ
จ้า
ขุมที่ปลูกแล้วเป็นขุมหมากบวบด้วยค่ะฝั่งนี้ทั้งนั้นเป็นหมากหัวเงี้ยว ปลูก 3-4 ขุมค่ะมันก็สิเป็นเครือเท้าไป บ่ปลูกหลายต้น โอ้ยาย
ไปอีกก็เตียตก
ดกเด้อดกเด้อหมากหัวเงี้ยวเอ้ยหมากบวบเอ้ย น้องวาลินปลูกแล้วให้ดกดกไปทางใดบ่ได้ให้มีลูกมีเต้าหลายๆยายอ่อนว่า ยายอ่อนพาว่า
ลูกเต้าไปทางไหนบ่ได้ยอดลูกยอดเต้า
น้องวาลินเว้านะแม่
งเงียวหีเขียวปลูกมือเดียวคืนเดียวให้มีลูกดกไปทั้งใดบ่ได้เฝ้าแต่ลูกอยู่นี่
น่านี่เป็นคำเว้าของน้องวาลิน
ยายว่าซั่นบ่
ยายว่างที่บ่
นั่นละ
เออ
ว่าไปโลด
ให้ ดกๆนะคะแฟนคลับน้องวาลินว่าซอยอธิษฐานให้ต้นหมักงเงียวดกๆ ขึ้นอยู่กับน้ำกับปุ๋ย
ปลูกไว้แล้วก็มีรุ่นนะเฮา
เออปลูกแล้วก็มีลุ้นค่ะว่าฝีมือน้องวาลินน่ะสิปลูกหมักเงียวดกบ่
ถ้าที่อันออกข้างอันนี้ออกปลูกหมกแตง เดือน12ว่าซ้ำแถวนะ
อันนี้เดือนหนังอยู่เนี่ย
นี่ละ
เดือนนี้ละติ
หน้าแล้ง
หน้าแล้ง
แดงแล้ง
แต่ว่าเสียบอันขามาลงอยู่เด้อลงไว้เลาะริมห้วยนะ
โอ้ผักขาเอ
จ้าผักขา
อ
ชะอมน่ะเจ้
ใหญ่
ผักชะอม มาช้ำไว้วะ
จ้าแล้วก็เสียตะไคร้มานำ
จ้าแม่นตะไคร้เออใช่ใช่แม่นตะไคร้ยาย
ตะไคร้ปลูกไว้ ต้องให้มันมีครบแม่ใครว่าสวนนั่น
แม่นมัดไปขายได้
จ้า
จ้าแม่นอยู่ค่ะ
เดี๋ยวตะไคร้มานำแล้วก็ข่า
ตะไคร้ติดง่าย
จ้าเอาข่ามาใหญ่นำ
เออ
แล้วเสียวข่าใหญ่ดอกบ่ข่าน้อย
ค่ะ มีค่ะนี้ตะไคร้ มันยังค่อยพบ
แม่นแม่นขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามน้องวาลิน รุ่นหมักบวบหมักหัวเงี้ยวสิดกบ่ รุ่นไปพร้อมกัน45มื้อเขาเห็นผลค่ะนับจากมื้อนี้ <laughs> คุณยายพุ่นน่ะ
ที่อัน เฮ็ดเทอมดอกเขาสิเอาแตงใส่นี้ เอาไม้ซุ้มนี่ออกเขาจะเอาบักแตงใส่นี้
โอ้ยายสิปลูกผักหลายอย่างอยู่ ส่วนมหัศจรรย์คือจังว่าล่ะค่ะมีครบทุกอย่าง แผนระยะยาวหรือแผนอีกบ่จักกี่มื้อนี่ยายว่าสิหาพันธุ์ตะไคร้มาปลูก
จ้าชะอม
ชะอมพร้อมผักคะผักคะค่ะผักคะ
ผักขานี่ละ
หดได้หลายวาลินให้มันซุ่มๆหดหน่อยพดนั่นบ่หั่นน่ะ ค่ะ หดแล้วน้องวาลินก็สิไปหดพริก ให้เก็บพริกบ่
เก็บเลยค่ะ
เก็บพริกอันนั้นน่ะเก็บพริก
เก็บเลยพริกขี้หนู
พริกขี้หนูนะคะที่ไป
ขี้หนูขี้หยัง อีหยังก็ขี้ขี้กากับบ่แม่นสิเขาเอิ้น
ที่หนูสวน
พริกขี้หนูสวนที่ตำ
เออ พริกส้ม
พริกส้มพริกส้มที่เอาไปตำน้ำพริก จิ้มหอย หอยอกนก เอ้าลืมหมดถุง เก็บพริกขี้หนูสวนไปตำน้ำพริกค่ะ สิพากันเอาหอยแล้วก็สิมาย่างกับน้องวลินเนาะค่ะ หอยอกนก ตำน้ำพริกซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ด งามค่ะ บ่จ้ะ เดี๋ยวพอไปเจอกันอยู่พุ้นเนาะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวหดสวนสักครู่จะนำไป
จ้า
ไป มื้อนี้ทั่วแล้วมั้ย เออ เดี๋ยวฉันจะไปสวนพุ้น
เออ น้องวลินสิไปหดสวนต่อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
เอ้า นี่เด้ มึงมาเก็บอีตู้นี่เดี๋ยวมาใส่มา
ไปแล้วจ้ะ
หดผักอีตู้อีก
จ้าเนี่ย เดี๋ยวนี้
ติดสวนพุ่นผสมเติมเนี่ย
ผักกาดยายปลูกเป็นขุมเลยนี่นะ ยอด
ผักผ่องแผ้วแล้วนะ
ผักผ่องแผ้ว
ผักพึก
ผักพึก โอ้ ผักพึก แม่นบ่ยาย ต้นผักพึก โอ้
เพิ่นสองภาษาผักผ่องแผ้ว
ผักผ่องแผ้ว ต้นผักพึก โอ้ มีทุกอย่างเลยต้นนี้สนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า ให้น้องวลินหดผักก่อน
เก็บเอาไหมอีตัว
เก็บแล้วค่ะ เก็บไปแล้ว ฟังพุ่นยายบัวลองหาบัวหดเลยวะพ่อ
เก่งเลยยายบัวลองอ่ะ
ยายบัวลองไปเจอกัน
ตามดูไปนะมา